อารมณ์แย่ๆทำให้ชีวิตเราพังจริงเหรอ แล้วเราจะเอาชนะมันได้ยังไงอารมณ์ก็คือพลังงานค่ะ
ไง
แล้วก็เขาก็จะขึ้นลงตามระดับพลังงานในตัวไม่ว่าเราจะเจออารมณ์ใดนะคะ
ของเรา
ไม่ว่าจะเป็นเครียด โกรธ โมโห หรืออารมณ์เศร้า ให้เราเข้าใจค่ะ อารมณ์คือพลังงาน ไม่ได้เป็นศัตรูแต่เป็นสัญญาณบอกสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่เช่น
นะคะ ค่ะ
ความโกรธที่กำลังบอกว่าคุณกำลังถูกล้ำเส้นหรือความเศร้าที่บอกว่าคุณน่ะกำลังจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง
หรือ และอย่าง
ก็จะขึ้นขึ้นลงลงตามระดับพลังงานของเรา การเอาชนะอารมณ์ก็คือเข้าใจค่ะว่ามันกำลังบอกอะไรกับเวลาคุณรู้สึกโกรธหรือเศร้า
ค่ะ คุณ
ให้คุณหยุดแล้วหายใจลึกๆ สามถึงห้า ครั้งเพื่อร่างกายของคุณเนี่ยสงบลงค่ะ
เพื่อให้
การฝึกหายใจลึกๆ อย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยเพิ่มความสามารถในการฝึกสติค่ะ และสงบให้คุณชัดเจนในการตัดสินใจได้ด้วยค่ะ
ใจ
ช่วยลดความเครียดเพิ่มการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในทำให้เราเนี่ยรู้สึกเชื่อมโยงกับตัวตนข้างในอย่างลึกซึ้งด้วยค่ะ
ช่วย
และถาม